อยากปลูกผมกับหมอเบญต้องเดินทางมายังไง 1. ถ้ามาทางหลักสี่มาตามถนนแจ้งวัฒนะถึงแยกคลองประปา กลับรถใต้สะพานแล้วเลี้ยวซ้ายมาตามถนนเลียบคลองประปา จนมาถึงหมู่บ้านบุญโต 99 เลี้ยวซ้ายเข้ามาในหมู่บ้านประมาณ 300 เมตร จะเห็น Medirenclinic ด้านขวามือนะคะ 2. ถ้ามาตามทางด่วนพิเศษศรีรัชให้ลงที่ด่านถนนศรีสมาน เลือกไปช่องทางดอนเมือง มาตามถนนศรีสมาน ข้ามแยกคลองประปา มาตามถนนสงประภา ให้ชิดขวากลับรถย้อนกลับมาถึงแยกคลองประปา แล้วเลี้ยวซ้ายมาตามถนนเลียบคลองประปาประมาณ 200 เมตร จะมีทางเข้าหมู่บ้านบุญโต 99 มีโรงพยาบาลสัตว์ Pet and Co Animal Hospital อยู่ทางเข้าให้ขับเลยเข้ามาอีกประมาณ 300 เมตร จะเห็น Medirenclinic ตั้งตระหง่านอยู่ที่ด้านขวามือค่ะ 3. ให้ปักหมุด GPS Google Map ที่ Pet and Co Animal Hospital เมื่อมาถึงแล้วให้ขับรถเลยเข้ามาอีกประมาณ 300 เมตร จะพบ Medirenclinic อยู่ทางขวามือค่ะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าใครยังมาไม่ถูก เดี๋ยวดาด้าจะทิ้ง location และเบอร์ติดต่อไว้ทางด้านล่างนะคะ ขอบคุณค่ะ